เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานั้น บริษัท SAIC Motor CP จำกัด และบริษัท MG Sales ประเทศไทยจำกัด ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายรถยนต์ MG ในประเทศไทย เปิดตัว New MG HS PHEV โฉมใหม่อย่างเป็นทางการในประเทศไทย ภายใต้แนวคิด REFINEMENT โดดเด่นด้วยเทคโนโลยีอันล้ำสมัย พร้อมรูปโฉมใหม่ที่ผสานความหรูหรา ทันสมัยและความสปอร์ตอย่างลงตัว ติดตั้งระบบความปลอดภัยขั้นสูง 26 ระบบ และฟังก์ชันอำนวยความสะดวกสบายที่ครบครัน MG ได้แนะนำ MG HS รุ่นแรกสู่ตลาดเมืองไทยเมื่อปีพ.ศ. 2562 ซึ่งก็ได้รับการตอบรับจากผู้บริโภคชาวไทยเป็นอย่างดี การออกแบบภายนอกของ New MG HS PHEV โฉมใหม่ล่าสุดนั้น ยกระดับคุณค่าด้านการออกแบบให้มีความโดดเด่น และทันสมัย ผสานทั้งความหรูหราและความสปอร์ตอย่างลงตัว ด้วยเส้นสายของตัวถังแบบ British Shoulder Line ที่เน้นเรื่องความโค้งมนสมบูรณ์แบบของตัวรถ กระจังหน้าของรถนั้นเป็น DNA ใหม่สีทูโทน ดีไซน์ Digital Burning Grille กันชนหน้าและกันชนท้ายดีไซน์ใหม่พร้อมท่อไอเสียแบบคู่ ไฟหน้าแบบ Quad LED Projector ไฟส่องสว่างสำหรับการขับขี่ในเวลากลางวัน ไฟท้ายแบบ Full LED ไฟ Welcome Light สปอยเลอร์หลังพร้อมกับราวหลังคา ฝากระโปรงท้ายระบบไฟฟ้า มีฟังก์ชันปรับระดับความสูงต่ำ พร้อมสั่งการผ่านรีโมทคอนโทรล ล้ออัลลอย bi-color ดีไซน์ใหม่ขนาด 18 นิ้ว ส่วนภายในของรถนั้นมาพร้อมกับการตกแต่งด้วยสี two-tone Monaco Blue ใช้วัสดุบุนุ่มแบบ soft touch ให้ความรู้สึกหรูหราและพรีเมียมในทุกรายละเอียด พร้อมฟังก์ชันที่ให้ทั้งความสะดวกสบายและคุณค่าระหว่างการขับขี่ที่ครบครัน เบาะนั่งคนขับนั้นสามารถปรับไฟฟ้าได้ 6 ทิศทาง และเบาะผู้โดยสารตอนหน้านั้นปรับไฟฟ้าได้ 4 ทิศทาง พวงมาลัยของรถนั้นเป็นแบบมัลติฟังก์ชัน พร้อมระบบควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยแบบ Paddle Shift หลังคา panoramic sunroof ขนาดใหญ่ Interactive Ambient Light ในห้องโดยสารที่สามารถปรับได้ 64 เฉดสี หน้าจอแสดงผลอัจฉริยะ Full Visual Dashboard ขนาด 12 นิ้ว มาพร้อมกับการติดตั้งระบบนำทางเสมือนจริง หรือ AR Navigation หน้าจอควบคุมส่วนกลางแบบ Multi-Function Touchscreen ขนาด 10 นิ้ว ระบบเสียง Surround เหนือระดับกับ Bose 8.1 Sound System ระบบกรองอากาศ PM 2.5 และระบบกุญแจรีโมทอัจฉริยะ Smart Key พร้อมปุ่ม Push Start เป็นต้น ด้านขุมพลังของรถนั้นมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด 1.5 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 162 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 250 นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าสมรรถนะสูงแบบ Hairpin Winding Technology ให้กำลังสูงสุด 122 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 230 นิวตันเมตร และเมื่อทั้งคู่ทำงานร่วมกัน จะสามารถรีดพละกำลังออกมาได้สูงสุด 284 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 480 นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยชุดเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด ทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน 7.5 วินาที และสามารถขับขี่ด้วยไฟฟ้า 100% ได้ 67 กิโลเมตร สามารถปรับระบบ KERS หรือ Kinetic Energy Recover System สำหรับการชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่จากการชะลอรถหรือการเบรกได้ 3 ระดับ สุดท้ายเป็นเรื่องของราคาจำหน่าย โดย New MG HS PHEV นั้นจะมี 2 รุ่นย่อยก็คือ New MG HS PHEV รุ่น D ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,299,000 บาท และ New MG HS PHEV รุ่น X ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,379,000 บาท